การเรียนพื้นฐานนะครับของในมัธยมเนาะเพราะเราเป็นคนโตแล้วมันเอาไปช่วยในตอนเราสอบในบดินทร์ได้ยังไงบ้างเอ่ยอยากรู้
ก็แบบว่าเอามาช่วยเรื่องเทคนิคอะค่ะหนู
อืมอืม
เหมือนที่ป่านจะแบบว่าสอนเทคนิคที่มากกว่าที่ในโรงเรียนสอนนะคะ
เดี๋ยวก่อนพี่ขอถามนิดนึงข้อสอบเลขเนี่ยเอาอยู่ไหมเราทำได้สักประมาณเท่าไหร่ข้อสอบเลขบดินทร์ตอนสอบเข้าม.1จำได้ไหมเกินครึ่งไหมหรือยังไงบ้าง
เกินครึ่งครับ
เกินครึ่งครับโอเค สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับคุณพ่อครับแล้วก็น้องๆนะครับก็วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับเรียกว่าเป็นธีม On Demand Family เนาะมาเป็นครอบครัวนะครับก็เบื้องต้นขอคุณพ่อแนะนำตัวก่อนคนแรกนิดหนึ่งแล้วกันครับผม
ผมชื่อกัสนะเด็กสังวรนะครับชื่อเล่นว่าจิมนะครับ
ครับผมทีนี้คุณพ่อมาพร้อมกับประกบลูกชายลูกสาวเลยนะครับคนโตก่อนก็ได้ครับลูกสาวคนโตครับผมแนะนำเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงภัทริยาเดชสังวรค่ะชื่อเล่นชื่อแพตตี้ค่ะตอนนี้อยู่ม.4 ค่ะโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ
โอเคแพตตี้นะจากบดินทร์1 ม.4 ละโอเคครับอีกคนหนึ่งฮะลูกชายคนเล็กเลย
สวัสดีครับผมเด็กชายวัฒน์เดชสังวรชื่อเล่นพัตเตอร์ครับ
ชื่อเล่นชื่อ
อยู่ม.1/1 โรงเรียนบดินทร์เดชาศรีสิงหเสนีครับ
ผม เมื่อกี้คุณพ่อแอบบอกล่วงหน้าด้วยว่าสำหรับคนเล็กของพัตเตอร์นี่อยู่ห้องโครงการด้วยใช่ไหมครับคุณพ่อเป็นโครงการแบบไหนเอ่ยครับ
ใช่ครับ โครงการพิเศษคณิตนะครับ Gifted Math
อ๋อ Gifted Math นะเนี่ยมองหน้าพี่เนี่ยชอบเลขไหมครับ
ชอบครับ
มองตาไปที่กล้องนะแววตานี่ชอบเลขขนาดไหนให้ผู้ชมเขารับรู้หน่อย
ชอบครับ
ให้รู้กันไปให้รู้กันไปแพตตี้ตอนเข้าบดินทร์เนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนเด็กประถมที่มองบดินทร์เป็นโรงเรียนมีชื่อเสียงเนาะยากไหมอะไรไหมพอจำ feel ตอนสอบเข้าม.1 ได้ไหมสมัยนั้น
เหมือนตอนสอบเข้า ก็ยากประมาณนึงอะค่ะแต่ว่าก็พอทำได้อยู่ค่ะพอเข้ามาก็แบบว่าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่มากค่ะใหญ่แบบ
คนเยอะ เพื่อนเยอะอย่างนี้ใช่ไหมแพตตี้แล้วแพตตี้เรียนกับพี่ก็คือในม.ต้นก็ได้มาเจอกันด้วยใช่ไหมครับผม
คนเยอะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ม.ต้นได้เรียนอะไรบ้างอ่ะเนื้อหา ได้เรียนไหมหรือว่าแข่งขันอะไรอย่างนี้ได้เรียนอะไรบ้างเอ่ย
เออเหมือนตอนนั้นแม่ให้หนูเรียนทั้ง12เล่มเลยอะค่ะแบบเนื้อหามอต้นนะคะ
โอ้ เป็น FC 12 เล่มครบๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วการเรียนพื้นฐานนะครับของในมัธยมเนาะเพราะเราเป็นคนโตแล้วมันเอาไปช่วยในตอนเราสอบในบดินทร์ได้ยังไงบ้างเอ่ยอยากรู้
ก็แบบว่าเอามาช่วยเรื่องเทคนิคอะค่ะหนู
อืม
เหมือนที่ป่านจะแบบว่าสอนเทคนิคที่มากกว่าที่ในโรงเรียนสอนนะคะ
โอเคก็คือสอนแบบว่ายากเหลือเฟือพอละ
ใช่ค่ะ
แบบเอาอยู่ใช่ไหมอย่างในโรงเรียนแล้วนอกจากสอนแบบอุ้ยแบบนู่นนี่นั่นแล้วอ่ะมันเครียดไหมอ่ะไหนลองบอกแบบผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าตลอดเวลานี้พี่พูดแบบเนื้อหาตลอดเวลาเลยไหมหรือมีอะไรผ่อนคลายในชีวิตบ้าง
ใช่ค่ะ โอ้ไม่เครียดเลยค่ะ พี่ป่านแบบว่าเล่าเยอะมาก
พอจำเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องเล่า signature พี่ได้บ้างเอาสักนึกอันแบบเร็วๆก็ได้นะนึกอะไรออกบ้าง
ก็ต้องตอนอยู่ในรอดอเลยค่ะตอนนั้นหนูเรียนพหุนามเหมือนหนูจะเรียนไปสองครั้งด้วยอะค่ะเพราะว่า
อ๋อมีการเรียนเวิร์นอีกรอบหนึ่ง
แบบว่า เน้น ใช่ค่ะ
มี story รอดอนะเล่มนั้นนะ
ใช่ค่ะเรื่องนี้
โอเคได้มาเรียนในรอบสดบ้างไหมครับแพตตี้
เคยค่ะเคยมาเรียนอยู่สองคอร์สค่ะก็ได้เจอพี่ป่านตัวจริงอะค่ะแล้วก็
<laughs> ครับผม
เหมือนพี่ป่านแบบว่ามี inner ในการสอนมากๆทำให้แบบ
ครับ
น่าสนใจอะค่ะแต่ก็ตอนอยู่ในคลิปก็สนุกเหมือนกันค่ะก็มี inner มากพอกันค่ะแล้วก็ได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆต่างโรงเรียนด้วยค่ะ
อ่ะพัตเตอร์ครับทีนี้ต้องถามต่อเลยฮะเพราะเราเพิ่งเข้าม.1 ไปหมาดๆครับพัตเตอร์ข้อสอบ gift เลขบดินทร์โหดไหมวิชาเลข
ไม่ค่อยโหดครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ขอถามนิดนึงข้อสอบเลขเนี่ย เอาอยู่ไหมเราทำได้สักประมาณเท่าไหร่ข้อสอบเลขบดินทร์ตอนสอบเข้าม.1 จำได้ไหมเกินครึ่งไหมหรือยังไงบ้าง
เกินครึ่งครับ
เกินครึ่งครับโอเคบดินทร์ gift เลขนี่สอบกี่วิชาบ้างเผื่อน้องๆประถมเขาจะได้รู้บ้างครับพัตเตอร์พอจำได้ไหมเดี๋ยวคุณพ่อช่วยนิดหนึ่งก็ได้ครับ
ก็จะมีสองวิชาครับ
ครับผม
ก็คือจะมี คณิตศาสตร์แล้วก็มิติสัมพันธ์นะครับ
ก็คือเน้นตรงนี้เลยนะครับสำหรับโครงการใช่ไหมครับคุณพ่อโอเคแต่ว่าเมื่อกี้ลูกชายคนเล็กบอกแล้วว่าไม่ยากครับไม่ยากมากงั้นเจอพี่ครั้งแรกนี้ตั้งแต่ตอนไหนครับ
ครับ ใช่ครับ
ตอนเรียนกับพี่ครั้งแรกเลยประถมเคยเรียนไหม
มันจะป.6 ครับ
ป.6 ใช่ไหมครับตอนป.6 เนาะป.6 นี่เรียนสอบเข้าม.1 ทีนี้พัตเตอร์ครับพอเข้ามามัธยมแล้วคุณพ่อแอบเล่าให้พี่ฟังกันด้วย ตามรอยพี่สาวได้ไหมฮะเรียนตอนนี้ไปกี่เล่มแล้วครับได้ข่าวว่าประวัตินี้แน่นมากวิชาเลขจำได้ไหมเอา810อะไรบ้างเล่มตั้งแต่ลองเท่าที่นึกออกก็ได้อ่ะ8101 เคยเรียนไหมครับ
ตอนนี้เพิ่งเริ่ม8109ครับ
81ไปถึง09แล้วเหรอตอนนี้ถึง09วงกลมแล้วนะ แล้วข้อสอบที่พี่สอนในพื้นฐานความยากง่ายเนี่ยกับโรงเรียนที่ตอนนี้เราเรียนมาแล้วก็พูดง่ายๆคือเกือบจบเทอมหนึ่งแล้วครับสอบ midterm ไปแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสอบในโรงเรียนเอาอยู่ไหม
เอาอยู่ครับ
เป็นไงบ้าง เหลือๆเลยไหม
เหลือๆครับ
เหลือๆเลยครับแล้วเล่มไหนที่เราเรียนมาตั้งแต่เล่ม1ถึงเล่ม9แล้ว รู้สึกแบบยากสุดหรือ signature เล่าให้น้องๆฟังหน่อย
เล่ม5
ทำไมถึงจำเล่มนี้ได้เอางี้ก่อนทำไมถึงพัตเตอร์จำเล่มนี้ได้เป็นพิเศษครับ
รด.ครับ
รอดอ มาแบบเดียวกับแพตตี้นะฮะก็คือชอบอะไรที่มัน unseen ขนาดนี้เลยทีนี้อยากรู้เพิ่มอีกนิดนึงว่าความ gifted เลขอะครับของบดินทร์เนาะเดี๋ยวอันนี้อาจจะให้คุณพ่อช่วยดูด้วยก็ได้ว่า มีความแตกต่างจากหลักสูตรปกติทั่วไปยังไงบ้างเผื่อน้องๆทางบ้านนะครับอาจจะอยากเข้าโครงการพิเศษนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคุณพ่อ
ก็หลักสูตรก็จะมี คณิตของมปลายซึ่งคณิตมปลายเนี่ยเขาก็จะให้เรียนแค่เบื้องต้น
ครับ ครับผมก็จะมีแบบเรื่องบางบทแทรกๆเข้ามาแล้วใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ครับก็จะมีเซตเมทริก
พวกตรรกศาสตร์แมทริกซ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับด้วยความที่คุณพ่อบอกแบบนี้เลยครับก็คือบดินทร์เนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีถ้า
ตรรกศาสตร์ครับ
gift เลขก็คือจะมีความเอาม.ปลายบางส่วนมาตั้งแต่ม.ต้นเพราะเตรียมตัวสอบสอวนเนาะ ยากไหมอ่ะเนื้อหาม.ปลายที่เราต้องเจอ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากมากครับแล้วเรียนกับพี่แท็บไปนี้จำบทได้นะมีเซตมีตรรกศาสตร์เนาะใช้สอบในโรงเรียนด้วยไหมครับสองบทนี้ม.ปลายมีสอบด้วยจำได้ไหมครับ
มีสอบด้วย
final ที่เพิ่งสอบไป เลขทำได้มากน้อยแค่ไหน final
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอาสักกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้
99.99 ครับ
อะไรนะครับ
99.99 ครับ
99.99% อ่ะเลขทำได้เท่านี้ไม่ต้องพูดเยอะจบนะพี่ผมเตรียมตัวมาพร้อมแล้วครับอย่างนี้เลยทีนี้ขอไปที่ภาพคุณพ่อดีกว่าครับว่าการที่น้องทั้งสองคนนี้เป็นบดินทร์ family ด้วย OnDemand family ด้วยคุณพ่อมีการเตรียมตัวน้องหรือเทคนิคยังไงเพื่อแนะนำผู้ปกครองรุ่นต่อๆไปก็ได้ครับตั้งแต่ตอนลูกเล็กๆสอบเข้าม.1 อย่างเงี้ยครับคุณพ่อ
ก็มีการไปดูคอร์สต่างๆของโรงเรียนว่าเขามี
ครับ
คอร์สอะไรที่ตรงกับ on demand บ้างก็จะเลือกซื้อเฉพาะที่มันตรงกัน
ครับผม
on demand
ที่โรงเรียนต้องใช้ตอนสอบเข้าแล้วคุณพ่อก็เลือกให้น้องก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ ถ้าการเตรียมตัวของน้องทั้งสองคนนะครับคุณพ่อบางทีแบบเรื่องวินัยเรื่องความเรื่องกำลังใจเรื่องนู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยคุณพ่อ support น้องยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ให้กำลังใจทุกวันนะครับเรื่องการเรียนเรื่องอะไรต่ออะไรต่อ
ครับ ครับ
ให้
แล้ว เวลาที่น้องต้องวางแผนหรือว่าวันนี้จะอ่านหนังสือจะทำโจทย์อะไรมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยครับคุณพ่อกำหนดเองหรือว่าให้น้องไกด์ให้น้องหรือว่าทำยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่ก็เป็นคนกำหนดให้อะครับว่าวันนี้จะวางแผนว่าจะเรียน
อ๋อ
วิชาไหนยังไงแล้วก็เรื่องของคอร์สอันไหนจะหมดอายุก็ต้องรีบเรียนให้เสร็จทันเวลานะครับ
แล้ว ทำไมถึงคุณพ่อเลือกที่จะมาลงกับของที่ on demand เลยแบบ why on demand
ก็เพราะว่าเวลาเรียนเริ่มเรียนตั้งแต่ ทดลองเรียนนะครับ
ครับผม
เด็กๆก็คือรู้สึกชอบมากเลยสำหรับ On Demand เวลาที่สมมติสั่งซื้อคอร์ส
ครับ
On Demand เนี่ย
ครับ
เวลา ไปรษณีย์มาส่งกล่องของพัสดุนะครับ
ครับ ครับ
แทบจะเด็กเด็กๆแทบจะดีใจมากเลยดีใจเหมือนได้ทองเลยครับ
เหมือน <laughs> ผมเป็นบ้าเลยว่าแกะลุ้นเลยครับเล่มนี้จะแบบเจอพี่ป่านตีลังกาอะไรยังไง <laughs> แต่ชอบที่คุณพ่อบอกอย่างหนึ่งว่าทดลองเรียนนะครับคุณพ่อมันทำให้เหมือนเราได้รู้ว่า น้องแต่ละคนเนี่ยถูกจริตกับอาจารย์ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณพ่อนี่คือจุดเริ่มต้นเนาะที่คุณพ่อทดลองเรียนหรือพ่อเห็นอะไรจากที่น้องๆทดลองเรียนมาบ้าง
ใช่ครับ ก็เห็นน้องเขาชื่นชอบนะครับก็คือเวลาเรียนแล้วก็สนุกไปด้วยเรียนไปด้วย
ก็ทำให้คุณพ่อตัดใจง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ส่วนลำดับก่อนหลังนี้ คุณพ่อวางแผนยังไงบ้างครับหมายถึงว่าจะเรียนเล่มไหนก่อนเล่มไหนหลังยังไงดีอะไรเงี้ยครับ
ก็อย่างที่บอกก็คือจะไปดูคอร์สที่โรงเรียนก่อนว่าเขาเรียนอันไหนก่อนหลัง
ครับผม หลักสูตรแกนกลางของโรงเรียนครับ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็จะเรียน นำไปก่อนสมมุติว่าเทอมที่สองเนี่ยเรียนอะไรก็คือเริ่มเรียนตั้งแต่เทอมหนึ่ง
อ๋อ ครับผม โอเคครับคุณพ่อใช้วิธีการคือดูหลักสูตรแกนกลางเรียนปุ๊บแล้วก็วางให้น้องเก็บพื้นฐานล่วงหน้าจะได้ใช้กับในโรงเรียนได้สบายทีเดียวนะครับทีนี้แพตตี้นอกจากว่าเราเจอกันมาแบบโอ้โหครบทุกอย่างแล้วแพตตี้ตอนนี้หนูขึ้นม.ปลายแล้วด้วยหนูมองภาพตัวเอง เริ่มเห็นความชอบของตัวเองในที่จะก้าวสู่รั้วมหาลัยใน step ต่อไปหรือยังอะไรเงี้ยครับตอนนี้ชอบอะไรบ้างอยากเรียนอะไรต่อ
ก็อยากเรียนเกี่ยวกับ สายแบบว่าสายวิทย์สุขภาพบัญชีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคแล้วก็ถ้าชอบที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นคณะอะไรที่แบบอาจจะเป็นเป้าหมายแรกก็ได้นะ ท็อปสุดที่ชอบ
สัตวะของจุฬาค่ะ
โอเคมีแบบว่าของจุฬาได้นิดนึงทำไมถึงชอบอะไรที่เป็นสัตวแพทย์มันต้องมี background คนเราถ้าชอบแบบอยากจะเรียนอันเนี้ย background ของหนูคืออะไรทำไมถึงชอบ
ก็หนูเป็นคนแบบว่าชอบเล่นกับหมากับแมวกับสัตว์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
โอเคเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะแล้วก็ชอบชีวะด้วยค่ะ
อ๋อโอเคนี่แบบแม่นี่แบบปลาบปลื้มเลยนะถ้าชอบชีวะด้วย
พี่วิเวียนเลยค่ะ
<laughs> โอเคนะพอๆกับพี่เลยโม้คนละอย่างกันนะ <laughs> สองคนนี้ของพัตเตอร์ครับอาจจะให้คุณพ่อช่วยมองแนวทางของน้องว่าหลังจากเข้าบดินทร์แล้วก็กิฟเลขแล้วเนี่ยคุณพ่อส่งเสริมน้องยังไงต่อใน step ต่อๆไปเห็นพ่อเล่าให้ฟังว่าก็จะมีอาจจะเริ่มให้น้องแข่งขันหรือมองแนวทางยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ตอนนี้ก็คือจะให้น้องค่อนข้างแข่งขันค่อนข้างเยอะหลายที่นะครับแล้วก็น้องเขาชอบทางฟิสิกส์พี่เต้ยนะครับ
ครับผม เอาพี่เต้ยด้วยนะฮะโอเคครับแสดงว่า background ของเลขคำนวณปุ๊บฟิสิกส์ต่อยอดได้ใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ครับ
โอเคครับแปลว่าพอเริ่มให้น้องแข่งขันอะไรอย่างนี้แล้ว step ต่อไปเนี่ยอาจจะมองการต่อม.ปลายหรือให้น้องไปสอบด้วยไหมไปลองสอบอะไรเงี้ยครับ
ก็จะมีสอบของ M วิทย์
ครับ
K วิทย์แล้วก็ TU ด้วยครับ
ครับผมก็ครับ
ส่วนใหญ่ น้องเขาก็จะชอบทางฟิสิกส์แล้วก็ชอบเล่นเกมพวกประเภทต่อจรวด
ครับผม
ครับ
ก็ดูเหมือนมีคุณพ่อเห็นแววความเป็นทักษะทางวิทยาศาสตร์บางอย่างก็เลยอยากให้น้องต่อยอดด้วยช่วงท้ายนะครับคุณพ่ออยากจะเผื่อเป็นไอเดียเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะครับว่าคุณพ่ออยากฝากอะไรกับผู้ปกครองน้องๆรุ่นต่อไปก็ได้ครับตั้งแต่วัยที่เขากำลังเป็นประถมที่จะเตรียมตัวสู่รั้วมัธยมอะไรเงี้ยครับขอเชิญคุณพ่อได้เลยครับ
ครับ ก็อยากจะฝากถึงผู้ปกครองนะครับว่าให้เตรียมตัวก็คือส่วนใหญ่ก็จะเตรียมตัวให้พร้อมโดยการเรื่องดูคอร์สต่างๆ
ครับ
ที่ของโรงเรียนที่เราต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันหรือว่าภายในโรงเรียน
ว่าสอบอะไรบ้าง ครับผม ครับ
บางทีก็อาจจะให้น้องเรียน นำล่วงหน้าไปก่อน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวเพื่อที่จะแข่งขันด้วยครับ
ครับผมก็สุดท้ายพี่ป่านขอเป็นกำลังใจให้นะครับทั้งผู้ปกครองและก็น้องๆทางบ้านที่จะสอบเข้าม.1 โรงเรียนชั้นนำนะครับแล้วก็อยู่ในวัยมัธยมแล้วเนี่ยเรียนต่อเพื่อลุยกับโรงเรียน สอบ midterm สอบย่อยสอบ final ในโรงเรียนให้ได้ถ้าเราเตรียมตัวพร้อมเราเตรียมตัวก่อนเราได้เปรียบแล้วเราก็สามารถมีความสุขไปควบคู่กับการเรียนรู้ได้เหมือน On Demand Family นะครับที่เรา พาได้รับเกียรติมาในวันนี้นะครับยังไงต้องขอบคุณคุณพ่อแล้วก็น้องๆทั้งสองคนมากนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
ครับ
เห็นได้ว่าพัตเตอร์มี cap รูปเป็นคลังเก็บไว้เพียบเลย cap รูปตอนไหนฮะตอนพี่ดูดีๆนะฮะดูดีไหมมีตัวอย่างไหมมีตัวอย่างไหมหันทางกล้องนี้นะ โอเคมีช็อตไหนอีกไหมฮะที่เป็นหน้าพี่แล้วโอ้โหมีหน้าเดี๋ยวขอส่องนี่หน่อยอันนี้คือซูมหน้าพี่เลยเหรอนะฮะให้ดูทางบ้านดูนิดนึงนะฮะว่านอกจากเนื้อหาที่เข้มข้นแล้วนะฮะหน้าคนสอนนี้เข้มอยู่ในหนังสือของน้องเลยนะฮะอ้าวแพตตี้ทีนี้นอกจากเรื่องเรียนแล้วเวลาบางทีแบบสมมติเราเจออะไรยากๆเหนื่อยๆหรือบางทีท้อเรามีวิธีดึงตัวเองกลับมายังไงนอกจากคุณพ่อให้กำลังใจที่บ้านกันแล้วเราดึงตัวเองยังไงอะอยากให้แชร์น้องๆหน่อยสิ
หนูก็จะแบบว่าเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนอะค่ะแล้วก็นอนบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นอนก็เหนื่อยก็นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหนื่อยก็นอนอ่ะเล่นกับเพื่อนแล้วก็มีพลัง reset สมอง
ใช่ค่ะมีพลังขึ้นมาเลยค่ะ